สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับที่รับชมสวนบ้านไทรนะครับ วันนี้ดีใจมากครับผมฝนแรกของปีมาแล้ว รอกันมาตั้งนานครับ ติดตามกรมอุตุนิยมวิทยามานะครับ พี่น้องก็ตั้งแต่ วันที่ยี่สิบหกเนาะ ตามข่าวแล้วก็จะบอกว่าวันที่ยี่สิบหกถึงวันที่ยี่สิบเก้า พายุ ฤดูร้อนจะมาเราก็นั่งรอติดตามอยู่ว่า เมื่อไหร่เนาะจะมาสักทีเพราะว่าถ้าหากว่าท่านผู้ชมที่อยู่แถวแถวโซนของ สุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษแถวๆนี้นะครับอากาศมันจะร้อนมากๆเลย ต่างคนก็ต่างใจจดใจจ่อรอพายุ มาเพื่อที่จะคลายร้อนเนาะแต่ว่าบางทีแล้วพายุมันก็ไม่มันก็ไม่ได้ดีเสมอไปนะครับ มันก็จะมาพร้อมกับลมกระโชกโฮกฮากเนาะ แต่ยังไงก็ตามแต่เราก็ต้องขออ่าขอเสี่ยง ขอเสี่ยงดูเนาะเพราะว่า มันร้อนจริงๆครับ นะ ท่านผู้ชมมันร้อนมากๆเลย <laughs> แต่ว่า พอพายุเข้ามาจริงๆก็เนี่ยครับวันที่ยี่สิบเก้าแล้ว ก็ชุ่มชื่นกันไปครับแสดงความยินดีกับพี่น้องทุกๆท่านด้วยที่ ได้น้ำฝนมาชโลมจิตใจเนาะ ให้มัน ชุ่มชื่นขึ้นมาบ้างเพราะว่ามันร้อนมานานเหลือเกินครับร้อนถึงขนาดที่ว่าออกแดดเนี่ย ผิวแทบไหม้เลยครับอันนี้ผมไม่ได้พูดเล่นนะครับพูดจริงๆ แสบผิวเลยนะครับเวลาตอนที่เราออก จากบ้านตอนแดดจัดๆเนี่ย ต้องใส่เสื้อแขนยาวนะครับ ก็มาดูครับนี่ครับผลิตผลจาก ที่ฝนมาอ่านี่ครับ ไผ่ของผมก็หน่อก็แทงขึ้นมาแล้ว เห็นไหมครับพอฝนมาแล้วอะไรอะไรมันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆเลย <laughs> นอกจากไผ่แล้วมันก็จะมี ต้นมนต้นไม้นะครับอ่ามันก็ได้รับความชุ่มชื่นนะอานิสงส์ของฝนนะมันก็จะเขียวเห็นไหมครับมองที่ไหนมันก็จะเขียวดูดี ไปหมดเลยตอนนี้ นะ ไอตอนที่ฝนไม่มาเนี่ยมองทางไหนมันก็โอ้แห้งแล้งกันดารมากครับ เหมือนว่าอยู่โซนแอฟริกาใต้ไปอย่างนั้นซะเลยนะครับท่านผู้ชมครับอ่าแต่พอฝนมาแล้ว มันชุ่มชื่น อ่าไม่ใช่แค่ต้นไม้ ที่ว่ามันจะมีความเขียวขจีชุ่มชื่นครับแต่มันชุ่มชื่นไปถึงหัวใจของคนปลูกต้นไม้ด้วยเนาะเพราะว่า พอเรามองเห็นต้นไม้ที่มันเขียวชอุ่มเนาะเราก็มีความสุขไปด้วยกับต้นไม้นะครับ อ่านี่ครับ อ่า เดี๋ยวพาท่านผู้ชมเดินชมไปเรื่อยๆครับตอนนี้ แล้วก็มาดูเนี่ยครับ ต้นมะม่วงนะครับสมัยก่อนเนี่ยถ้ามีฝนตกอะไรแล้วมะม่วงนี่ก็จะ มีลูกที่มันสุกแล้วมันร่วงนะครับอ่านี่ มะม่วงนะครับผมนี่มะม่วงของสวนบ้านไทร ตอนนี้มันก็มีหลายรุ่นครับมันก็จะมีลูกสุก ให้เราได้เก็บกิน เป็นบางส่วนนี่ครับลูกอ้าว นี่ครับมะม่วงลูกสุกอ่าร่วงอยู่ เดี๋ยวขอเก็บมะม่วงกันครับท่านผู้ชม นี่ครับมันเป็นมะม่วงแก้วขมิ้นนะครับ น่าจะใช่ครับเนี่ยครับมะม่วงแก้วขมิ้นเนาะอร่อยมากครับเนี่ย นี่ครับ สุก คาต้น อันนี้ อันนี้ อ๋ออันนี้เน่าแล้วครับกินไม่ทันเนาะ กินไม่ทันก็เดี๋ยวปล่อยให้มัน เอาไว้ให้ปลากินนี่ครับ อ่านี่ครับท่านผู้ชม มะม่วงแก้วขมิ้นครับสุกอร่อย หวานอ่าแต่ผมยังไม่กินให้ท่านผู้ชมดูนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะถ่ายให้ท่านผู้ชมดูไปเรื่อยๆว่า พอฝนตกเนี่ยความชุ่มชื่นมาแล้วไอ้บริเวณรอบๆสวนเนี่ย ความรู้สึก ของคนปลูกต้นไม้เนี่ยจะเป็นยังไงเนาะ ลองดูครับ นี่ เตรียมถุงเตรียมอะไรมาใส่เรียบร้อยครับเนี่ยดังกรอบแกรบกรอบแกรบเนี่ยเห็นไหมครับท่านผู้ชม นี่แหละครับความสุขของคนอยู่สวนปลูกต้นไม้รากไม้ ไปเรื่อยๆครับ อ่า มันก็มีอยู่แค่นี้นะครับท่านผู้ชมชีวิตของคนเรานะครับไม่ได้ต้องการอะไรมากมายอยู่กับธรรมชาติครับ อ่าถ้ามีโอกาสก็อยู่กับธรรมชาติ อยู่กับ ครอบครัวเนาะได้ใช้ชีวิตอยู่กับ ที่บ้านเกิดเมืองนอนเนี่ยมันก็จะมีความสุขมากมายเดี๋ยวให้อาหารปลาก่อนครับเนี่ยผมก็จะพา ชมมาให้อาหารปลงอาหารปลาเนี่ยครับ ปลาเปลือเนี่ยตอนนี้มันก็ อารมณ์ดีกันใหญ่เลยเพราะว่า มันเย็นนะครับท่านผู้ชมถ้ามันร้อนเนี่ยจิตใจของคนหรือว่าสัตว์มันก็ร้อนไปด้วยเพราะว่ามัน เออ มันไม่มีความสุขในในในสิ่งที่มันร้อนรุ่มใช่ไหมครับท่านผู้ชม เนี่ยครับ อ่าให้อาหารปลาไป นี่ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดู บริเวณ อื่นๆด้วยว่า มันจะมีความร่มรื่นร่มเย็นยังไง อะไรที่มันเกิดมากับ สายฝนพรำครับนี่ <laughs> อ่า เห็นไหมครับเนี่ยท่านผู้ชมครับ นี่ พอมีฝนมาเนี่ยเห็นไหมครับหน่อมงหน่อไม้นี่เกิดขึ้นเยอะแยะมากมายครับ อืมตอนนี้ก็น่าจะ อันนี้น่าจะเก็บไปรับประทานได้แล้วครับท่านผู้ชมครับตัวนี้เนาะ ส่วนอันนี้ก็รออีกสักวันสองวันก็น่าจะพอที่จะตัดแล้วก็เอาไปปรุงอาหารได้แล้ว นี่ครับ เกิดขึ้นเยอะแยะมากมายครับท่านผู้ชมครับ ลำไผ่ก็ใช้งานได้เดี๋ยวผมก็จะตัดลำไผ่ที่ว่ามัน แก่แล้วแล้วก็แข็งแรงพอเนาะเอาไปทำพวก โต๊ะเก้าอี้ก็ได้ครับพวกนี้เนาะหรือไม่ก็ค้างผัก ซึ่ง มีประโยชน์เยอะแยะมากมายครับไผ่ แต่ที่สำคัญก็คือเราจะต้องพยายามสางกอมันไม่ให้มันรกแค่นั้นเองนะครับอันนี้ไผ่กิมซุงเนาะ อ่า ไผ่กิมซุงนี่ต้องพยายามที่จะสางกอมันบ่อยๆไม่งั้นมันจะรกแล้วก็มันจะ เคลียร์ลำบากนะบางคนพอมันรกมากๆนี่ก็ท้อใจเผาเลย <laughs> นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้อง พยายามขยันสางกอครับถ้าปลูกไผ่กิมซุงเนาะ อืม แล้วมันก็จะมีอะไรอีกครับท่านผู้ชมอ่านี่ครับ พอมีความสดชื่นผมก็จะพาท่านผู้ชมเดินดูไปเรื่อยๆว่าเอ๊ะ บรรยากาศของ ฝนแรกเนี่ย น่าชื่นใจจริงๆนะครับท่านผู้ชมครับดูสิครับ ต้นมนต้นไม้เนี่ยเขียวขจีนะครับอืม มันคงจะดีใจที่มีฝน อ่าเข้ามาอ๋อนี่ครับท่านผู้ชม นี่ครับ ฝรั่งแต่นี่มันไม่ใช่ฝรั่งกิมจูนะครับมันเป็นฝรั่ง เอ๊ะมันผมเองก็จำชื่อเรียกมันไม่ได้หรอกนะ แต่ ก็กินอร่อยคล้ายๆกับกิมจูนะครับ นี่ครับ คือบริเวณนี้เนี่ยพยายามปลูก ผลหมากรากไม้ให้มันได้เยอะๆหลากหลายชนิดเพื่อเราที่จะได้ กินแบบ ไม่เบื่อเนาะเพราะว่าถ้าหากว่าเราปลูกไอ้ชนิดใดชนิดหนึ่งแล้วมันก็จะกินแล้วมันเดี๋ยวก็มันก็เบื่อครับแต่ถ้าเราปลูกหลายๆชนิดเนี่ยกินยังไงก็ไม่เบื่อครับเบื่อก็เปลี่ยนไปอย่างอื่นเนี่ย อร่อยมากๆหวานมัน อืม แล้วผมเนี่ย ปลูกมะม่วงเนี่ยหลากหลายชนิดมากๆครับท่านผู้ชม คือ แต่ละชนิดมันก็รสชาติแล้วก็อ่าอะไรสีสันมันก็ต่างกันออกไปเนาะ มันทำให้เราไม่เบื่อง่ายๆเนาะ อ่าสำหรับ คลิปนี้ก็คงจะพาท่านผู้ชมมาชมเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวยังไงถ้าผมจะถ่ายต่อมันก็จะเป็น อี พี ต่อไปท่านผู้ชมได้ติดตามไปเรื่อยๆเนาะ แล้วตอนนี้ผมก็พยายามที่จะออกไปข้างนอกเพื่อที่จะไป สืบเสาะหาสวนต่างๆที่มันมีความหลากหลายมากขึ้นให้กับ ทางท่านผู้ชมได้ชมกันก็อ่า กรุณากด <laughs> ไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทางช่องของสวนบ้านไทรด้วยนะครับ ยังไงก็ต้องขอบพระคุณท่านผู้ชมมากๆเลยที่ติดตามวันนี้สวัสดีครับ